ตัวของสติ๊กเองนะครับ เนื่องจากว่าเขาเป็นแว็กนะครับเขาก็จะเหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้งนะครับ และที่สำคัญนะครับ คนที่ใช้สติ๊กนะครับควรจะเป็นคนที่ไม่มีเหงื่อออกนะครับ ไม่มีเหงื่อออกคือหมายความว่าไม่ต้องทำกิจกรรมหนักหน่วงทั้งวันหรืออยู่ในอากาศที่ร้อนนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าสติ๊กเนี่ยเมื่ออยู่ในอากาศที่ร้อนเมื่อเราใช้งานไปแล้วนะครับ มันเป็นแว็กเมื่อร้อนปุ๊บมันก็จะละลาย เมื่อละลายเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะติดตามเส้นใยของเสื้อผ้าครับ อย่างกรณีว่าเราใส่เป็นกลุ่มที่เป็นเสื้อทำงาน เสื้อเชิ้ตหรือจะเป็นเสื้อยืดก็ตามครับ มันก็จะละลายติดเนื้อผ้า เมื่อติดเนื้อผ้านะครับ มันจะซึมได้ลึกมากนะครับ ก็คือเหมือนเอาเทียนไขนะครับมาต้มครับผมมันก็ละลายพอละลายเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะไปเคลือบครับเหมือนอย่างนั้นเลยครับมันก็จะเคลือบตามเส้นใยต่างๆทำให้เวลาที่ซักเนี่ยจะออกได้ยากครับ และตัวของสติ๊กเองนะครับ ก็จะมีข้อเสีย ถัดมาอีกข้อหนึ่งนะครับ ที่หลายๆ คนอาจจะไม่รู้นะครับ เราใช้ในช่วงที่มันอากาศร้อนหรือใช้ไปนานๆเนี่ยข้อเสียของเขาคือเนื่องจากว่ามันมีความเหนียวใช่ไหมครับมันก็จะทำให้ไปจับกับเส้นขนของเรานะครับ แล้วก็ทำให้ก่อให้เกิดการเจริญเติบโตของแบคทีเรียได้ดีนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราใช้ที่หนาวเนี่ยนะครับหรืออุณหภูมิที่เย็นอย่าง โซนยุโรปหรือโซนอะไรเงี้ยอันนี้ผม แนะนำนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าการเจริญเติบโตของแบคทีเรียก็จะช้าครับจะไม่เหมือนกับบ้านเราซึ่งมีความร้อนเป็นตัวเร่งทำให้เกิดการเจริญเติบโตของแบคทีเรียได้เร็วกว่าปกตินะครับดังนั้นใครที่ใช้สติ๊กนะครับปัจจัยที่ควรเลือกใช้นะครับมี 2 ข้อ ข้อแรกคือเราเป็นคนที่ผิวแห้ง อันนี้ผมแนะนำข้อที่2นะครับคนใช้สติ๊กนะครับควรที่จะอยู่ในที่อากาศเย็น นะครับเย็นคือหมายว่าหนาวเย็นอะช่วงฤดูหนาวของเราแล้วผิวแตกเนี่ยอันนี้ใช้ไปเลยครับดีครับเพราะว่าทำให้ผิวชุ่มชื้นครับ